ศ มหาราช พระบรมนาถบพิตรเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม ทรงปฏิบัติพระองค์ดั่งพระปฐมบรมราชโองการ ที่ได้พระราชทานพระจริยวัตรอัญเชิญร้อยเรียงพระราชกรณียกิจรัชกาลที่สิบหนึ่งในสิบโครงการคือโครงการโคกหนองนาโมเดล ชุมชนพอเพียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรรัชกาลที่สิบ กษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพและความสามารถทางด้านการศึกษา การแพทย์ สาธารณสุขสังคมสงเคราะห์ การต่างประเทศ เกษตรกรรม พระศาสนา กีฬา การทหาร การบิน ด้านราชการ ด้วยปณิธานหนึ่งเดียวคงอยู่คู่ชาติไทย ประชาชนชาวไทยในพระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ข้าพระพุทธเจ้าได้รับนโยบายความตั้งใจของพระคุณเจ้า พระพรหมวชิระดิลก วัดป่าแสงอรุณ ความห่วงใยของศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช คุณปู่ประมวลพิมเสน ปราชญ์ของแผ่นดิน